สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านการแพทย์ การแพทย์แผนไทย สมุนไพร สุขภาพกับหมอพิเชษฐ์ ทาง YouTube Channel หมอพิเชษฐ์มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำทั้งด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่แพทย์แผนไทย หรือเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ที่จะสามารถที่จะเข้าใจศาสตร์ทางด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนปัจจุบันไปพร้อมๆกัน คลิปนี้ก็จะมาพูดต่อเนื่องถึง ความผิดปกติทางจิตใจหรือ โรคทางจิตเวชติดตามรับชมได้เลยครับ ความผิดปกติทางเพศหรือ sexual disorder เนี่ยถ้าจะแบ่งจริงๆก็จะแบ่งได้สามกลุ่มใหญ่ๆนะสามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งเขาเรียกว่า เป็นความทุกข์ใจในเพศสภาพความไม่พอใจทุกข์ใจในเพศสภาพของตนเองอันนี้เขาเรียกว่า gender dysphoria กลุ่มที่สองเขาเรียกว่าความบกพร่องทางเพศคือโดยเฉพาะกิจกรรมของการมีเพศสัมพันธ์เขาเรียกว่า sexual dysfunction แล้วกลุ่มที่สามเนี่ยเนี่ยเรียกว่าความเบี่ยงเบนทางเพศหรือกามวิปริต เขาเรียก paraphilic disorder ความผิดปกติทางเพศ sexual disorder กลุ่มที่สองเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีปัญหาที่พบได้ บ่อยๆนะครับก็เรียกว่าเป็นความบกพร่องทางเพศนะครับหรือจะแปลจริงๆต้องเป็นความบกพร่องในการตอบสนองทางเพศหรือการมีความสุขทางเพศนะ sexual dysfunction จะหมายถึงการที่บุคคลนะไม่สามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศได้ตามที่ตัวเองคาดหวังไว้อันจะเป็นผลมาจากปัจจัยด้านจิตใจสรีรวิทยาหรือทั้งสองปัจจัยร่วมกันก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยอื่นๆก็ได้เช่นพวกความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะความสัมพันธ์ระหว่างคู่นอนคู่สมรสนะหรือปัจจัยด้านสังคมวัฒนธรรมก็ได้นะครับสมาคมจิตแพทย์อเมริกันหรือดีตาม ดี เอส เอ็ม ไฟว์ เนาะเขาก็แบ่งภาวะบกพร่องของการตอบสนองทางเพศหรือ sexual dysfunction ออกเป็นเจ็ดภาวะโรคแรกก็คือ male hypoactive sexual desire disorder ความต้องการทางเพศที่ลดลงในผู้ชาย นะผู้ชายมีความต้องการทางเพศลดลงก็โรคที่สองก็เป็น female sexual interest หรือ female sexual arousal disorder ความต้องการทางเพศลดลงในผู้หญิง นะความต้องการทางเพศลดลงหรือไม่มีความต้องการทางเพศในผู้หญิงอันนี้โรคที่สามเขาเรียก male erectile disorder อันนี้อวัยวะเพศชายไม่แข็งตัวอันที่สี่โรค female orgasmic disorder ก็คือโรคที่ผู้หญิงไม่ถึงจุดสุดยอดทางเพศนะไม่ถึงออกัสซัมนะ โรคที่ห้า delay ejaculation อันนี้เป็นเรื่องของผู้ชายละ ก็คือ หลั่งช้า นะผู้ชายหลั่งช้า หรือไม่หลั่งนะครับ ซึ่งก็พบได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในประชากรทั่วไป จริงๆเนี่ยพวกหลั่งช้าเนี่ยมันน่าจะเจอน้อยกว่าพวกหลั่งเร็วนะครับ ก็เขาก็พบว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีปัญหาเรื่อง delay ejaculation ก็มีเกณฑ์ A B C D นะครับ B C D เหมือนกันนะครับ มีข้อ A ก็คือมีอาการข้อใดข้อหนึ่งต่อไปนี้ เกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่ของการมีกิจกรรมทางเพศ โดยไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ คือไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตัวเองหลั่งช้า คือพยายามไปทำธรรมชาตินั่นแหละ แต่มันไม่หลั่งสักทีหรือมันหลั่งช้า เกณฑ์ข้อหนึ่งใน A ก็คือหลั่งอสุจิช้า เกณฑ์ข้อสองในข้อ A ก็ในกลุ่ม A ก็คือ หลั่งอสุจิไม่สม่ำเสมอ หรือไม่สามารถหลั่งอสุจิได้ อันนี้ละครับนะ อันนี้ก็ถ้ามีปัญหาข้อใดข้อหนึ่งใน A เนี่ยหลั่งอสุจิช้า หรือหลั่งอสุจิไม่สม่ำเสมอ หลั่งบ้างไม่หลั่งบ้าง หรือไม่สามารถหลั่งอสุจิได้โดยไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเกิดนะ บวกกับเป็นอย่างน้อยหกเดือน ทุกข์ทรมานใจ และไม่มีปัจจัยอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องนะ อันนี้ก็วินิจฉัยได้เลยว่ามีภาวะหลั่งอสุจิ ช้าหรือ delay ejaculation โรคที่หกนะครับ โรคที่หกก็ premature ejaculation หรือ early ejaculation อันนี้ก็ตรงข้ามกับภาวะที่ห้าเมื่อกี้ เป็นภาวะที่เจอในผู้ชายคือหลั่งเร็วนะครับ หลั่งเร็ว บางทีก็อาจจะใช้คำพูด เปรียบเทียบว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำบ้าง พวกล่มปากอ่าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพบว่าในผู้ชายอายุ สิบแปดถึงเจ็ดสิบ ปีก็คือในวัยที่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เป็นปกติเนี่ยทั่วโลกนะครับ หลั่งเร็วเนี่ยพบได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่บอกอะหลั่งช้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลั่งเร็วเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหก เท่าของหลั่งช้าเลย แล้วก็พบว่ามากขึ้นนะ ความชุกเพิ่มขึ้นตามอายุ แล้วก็เป็น ภาวะที่ทำให้ผู้ชายต้องมาพบแพทย์ด้วยปัญหาความผิดปกติทางเพศถึง สามถึงห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาส่วนใหญ่ที่มาก็คืออวัยวะเพศไม่แข็งตัว อันนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ แล้วก็รองลงมาก็คืออันนี้ฮะ หลั่งช้า อ่ะ รองลงมาก็คือหลั่งเร็วเนี่ยนะครับ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอาการที่นำมาพบแพทย์ เกณฑ์การวินิจฉัยก็คล้ายกันนะครับ A B C D B C D คล้ายกันเลย จำข้อ A อย่างเดียว ข้อ A ก็คือหลั่งอสุจิขณะที่มีกิจกรรมทางเพศภายในหนึ่งนาทีหลังจากการสอดใส่ แล้วก็เป็นอย่างต่อเนื่องหรือบ่อยครั้ง คืออาจจะไม่ได้เป็นทุกครั้งก็ได้แต่ต่อเนื่อง คือบ่อย คือถี่ คือเยอะนะครับ คือ สอดใส่ องคชาตเข้าไปในช่องคลอดไม่ ภายในไม่เกิน หกสิบ วินาที ภายในหนึ่งนาทีก็ หลั่งอสุจิออกมาละ อันนี้ถือว่าเข้าข่าย premature ejaculation นะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีเกณฑ์ข้อ B เช่นไม่ถึง หก เดือน ไม่มีเกณฑ์ข้อ C ไม่ทุกข์ทรมานใจ เขาก็อยู่ของเขาได้สบายๆ ไม่ทุกข์ร้อนอะไร หรือไม่ได้เกิดจากสาเหตุทางกาย ก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไร นี่ก็เป็นภาวะที่ หก นะครับ ภาวะที่ เจ็ด นะครับ เป็น genitopelvic pain หรือ penetration disorder ปัญหาเจ็บขณะมีการสอดใส่อวัยวะเพศ อันนี้ก็จะเจอในผู้หญิง เป็นภาวะในผู้หญิงซึ่ง ความชุกหรือการเกิดโรคเนี่ยก็ไม่ชัดเจนนัก แต่ก็พบได้ว่า ข้อมูลในทวีปอเมริกาเหนือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีปัญหาเรื่องความเจ็บบ่อยครั้งขณะที่มีการสอดใส่ทางช่องคลอดนะครับ เกณฑ์การประเมินก็คล้ายกันนะ A B C D B C D เหมือนกันนะ B C D เหมือนกัน เราสังเกตได้นะครับ ส่วนข้อ A จะเป็นเกณฑ์เฉพาะแต่ละโรค ข้อ A ของการเจ็บขณะมีการสอดใส่ทางช่องคลอดก็ A ก็มีปัญหาต่อไปนี้อย่างน้อยหนึ่งข้อ แล้วก็มีคำว่าอย่างต่อเนื่อง หรือบ่อยครั้ง คือ หนึ่ง การสอดใส่ทางช่องคลอดขณะมีกิจกรรมทางเพศมีการเจ็บ สอง รู้สึกเจ็บอย่างมาก บริเวณอวัยวะเพศก็ได้ อุ้งเชิงกรานก็ได้ ขณะที่ถูกสอดใส่ ก็คือมีการสอดใส่ องคชาตเข้าไปแล้วมันจะเจ็บ อุ้งเชิงกราน เจ็บบริเวณอวัยวะเพศ อันที่สาม มีความกลัวเจ็บอย่างมาก ก็คือยังไม่ทันสอดใส่ก็กลัวแล้ว กลัวเจ็บอย่างมากทั้งก่อน ระหว่างหรือภายหลังการถูกสอดใส่ และอันที่สี่ก็มีการตึงหรือเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานมาก ขณะถูกสอดใส่ เพราะการเกร็งตรงนี้มันก็ทำให้สอดใส่ยาก ก็ทำให้เกิดความเจ็บขึ้นมาได้ ก็มีอย่างน้อยหนึ่งข้อในสี่ข้อของเกณฑ์ข้อ A บวกกับ B อย่างน้อยหกเดือน C ทุกข์ทรมานใจ แล้วก็ D ไม่ผลทางกายทางยาเสพติดทางยาทางโรคทางจิตเวชหรือความสัมพันธ์อื่นๆ เช่นไม่ชอบคู่สมรสเงี้ยมันก็อาจจะมีการหดเกร็งและทำให้เกิดการเจ็บ อันนี้ก็ต้องตัดออกไปนะครับ นี่ก็เป็น เจ็ด สภาวะหรือ เจ็ด โรคของความผิดปกติทางเพศนะครับหรือความบกพร่องทางเพศ sexual dysfunction ซึ่งการรักษาเนี่ยก็มีการรักษาโดยหลักเบื้องต้นก็คือต้องถือว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ของ คู่สมรสนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการรักษาเบื้องต้นเนาะก็ให้ข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องแก้ไขความเชื่อที่ผิดๆในเรื่องเพศ แนะนำให้คู่สมรสมีการพูดคุยสื่อสารกันในขณะมีกิจกรรมทางเพศนะแล้วก็อาจจะ มีวิธีการเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อลดความเครียดความวิตกกังวลขณะที่มีกิจกรรมทางเพศเช่นมีการเปิดเพลงฟังเพลงสร้างบรรยากาศสร้างสภาพแวดล้อมก่อนที่มีกิจกรรมทางเพศ หรืออาจจะมีการเพิ่มการกระตุ้นทางเพศเพื่อให้เกิด ก็เรียกมีการเล้าโรมหรือ foreplay ทางเพศเพื่อให้ให้สามารถที่จะ ผ่อนคลาย เช่นการใช้สื่อช่วยกระตุ้น การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง หรือการใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักเบื้องต้น ส่วนการรักษาอื่นๆที่แพทย์จะดูก็ต้องดูตามเหตุหรือผลที่เป็นตามสภาวะต่างๆ เช่นการรักษาด้วยยาก็มียาหลายตัวอย่างเช่นผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวของอวัยวะเพศก็จะมียากลุ่มที่ชื่อว่า phosphodiesterase five inhibitor ไปเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่องคชาตก็ทำให้องคชาตมันแข็งตัวขึ้นมาได้ เช่นยาพวกซินเดนาฟิล เวอร์เดนาฟิล หรือทาดาลาฟิล พวกนี้ที่คุ้นๆก็คือซินเดนาฟิลหรือไวกรานั่นเอง อันที่สองนี่ก็สำคัญนะแล้วเป็นเรื่องที่ควรจะมีก็คือพฤติกรรมบำบัดนะเป็นวิธีการที่เรียกว่าจำเป็นต้องใช้เขาเรียกคือทำให้เกิดความรู้สึกเขาเรียกว่าผู้ป่วยหรือผู้ที่ผิดปกติค่อยๆเผชิญกับสิ่งที่ตัวเองวิตกกังวลหรือกลัวจากน้อยๆไปจนมากก็คือแค่ว่าเพิ่มเพิ่มความต้านทานหรือเพิ่มความเคยชินจนเกิดความเลิกกลัวได้ อันนี้เขาเรียก systemic desensitization หรือการที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถสื่อสารความต้องการเรื่องเพศอย่างเหมาะสม ว่าต้องการแบบนี้ไม่ต้องการแบบนี้นะสามารถปฏิเสธได้สามารถบอกได้ อันนี้เขาเรียกว่า assertiveness training เป็นการฝึกเพราะบางทีบางทีภรรยาไม่กล้าคุยกับสามีเรื่องนี้ว่าแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้ชอบนะหรือสามีแบบชอบแบบนี้แต่ไม่กล้าบอกภรรยาเนี่ยก็เกิดความคับข้องใจก็เกิดความวิตกกังวลความเครียด แล้วก็นำไปสู่ภาวะความบกพร่องของการตอบสนองทางเพศได้ อันที่สามจะเป็นเรื่องของ specific technique and exercise ก็คือเป็นเรื่องของเทคนิคเฉพาะ หรือการออกกำลังกายเฉพาะสภาวะในเจ็ดสภาวะที่ว่ามาในเจ็ดโรคที่ว่ามาอาจจะมีการใช้เทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่น กรณีที่ความต้องการทางเพศลดลง หรืออวัยวะเพศไม่แข็งตัวในผู้ชายเนี่ยก็อาจจะต้องสอนเทคนิคแนะนำโดยการใช้กระบวนการ masturbation หรือการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนะเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเฮ้ยเขายังสามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ องคชาตเขายังแข็งตัวได้เต็มที่เขายังสามารถหลั่งอสุจิได้เขายังมีความต้องการอยู่นะครับหรือกรณีที่ผู้หญิงไม่ถึงจุดสุดยอด female orgasmic disorder เนี่ยก็อาจจะให้ลองไปฝึกการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง หรือการใช้เครื่องสั่นสะเทือนหรือ vibrator ในเขาเรียก sexual vibrator เข้ามาช่วยนะครับหรือกรณีที่หลั่งช้าในผู้ชาย delay ejaculation เนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มให้ฝึกว่ามีการหลั่งอสุจิภายนอกช่องคลอดก่อนนะครับหรือสามารถที่จะช่วยตนเองจนถึงจุดที่ใกล้จะหลั่งอสุจิแล้วค่อยมีการใส่สอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปในช่องคลอดของคู่คู่สมรสหรือคู่นอนนะครับก็จะทำให้ระยะเวลาในการที่จะหลั่งอสุจิมันเร็วขึ้นนะครับ หรือกรณีที่ผู้หญิงมีการเจ็บขณะมีการ ร่วมเพศหรือการสอดใส่อวัยวะเพศชายหรือองคชาตลงไปในช่องคลอดเนี่ยนะ ก็อาจจะให้ผู้หญิงฝึกใช้นิ้วหรือใช้เครื่องถ่างขยายหรือ dilator ลองค่อยๆฝึกขยายช่องคลอดทีนี้ให้เกิดความคุ้นเคยกล้ามเนื้อเกิดความคุ้นเคยหรืออาจจะให้ฝึกการคลายกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานเขาเรียกว่า perineal muscle relaxation นะครับ ในกลุ่มของผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องหลั่งเร็ว premature ejaculation หรือ early ejaculation ก็อาจจะมีเทคนิคที่นิยมแนะนำกันก็คือ squeeze technique กับ stop start technique นะฮะ squeeze technique ก็ใช้วิธีบีบปลายหรือโคนองคชาตตอนที่รู้สึกเสียวใกล้จะถึงจุดสุดยอดก็เบรกไว้ก่อนบีบบริเวณปลายหรือโคนองคชาตเรียก squeeze technique พอความเสียวความต้องการหลั่งอสุจิลดลงก็ค่อยมี ก็คลายแล้วก็มี เพศสัมพันธ์ต่อนะก็จะดึงเวลาไปได้ หรือกรณีใช้เทคนิค stop start technique ก็คือพอมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยนะครับพอผู้ชายรู้สึกเสียวใกล้ถึงจุดสุดยอดปุ๊บก็ให้มีการ หยุดการกระตุ้นตรงนั้นเพื่อดึงอารมณ์ให้กลับมานะแล้วก็ นะ พอดีขึ้นก็มีเพศสัมพันธ์ต่อแล้วก็พอรู้สึกใกล้จะถึงจุดสุดยอดก็หยุดนะฮะแบบนี้เป็นระยะเรียก stop start technique ก็จะทำให้ดึงระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ ที่นานขึ้นก่อนที่จะมีการหลั่งอสุจินะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหรือแนวทางในการรักษาความบกพร่องของการตอบสนองทางเพศหรือ sexual dysfunction นะซึ่งก็จะมีทั้งการใช้ยา มีทั้งพฤติกรรมบำบัด และมีทั้งเทคนิคเฉพาะที่มีใช้ ซึ่งส่วนใหญ่เทคนิคเฉพาะนี่ต้องมีอาศัยการฝึกปฏิบัติอย่างจริงจังของคนไข้นะครับ ก็จะทำให้ sexual function กลับมาปกติได้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ